สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Delta Force อีกครั้งหนึงครับผม ไปเริ่มกันเลย
Fortunately,
อ้าว มา วันนี้เราก็อยู่ด่านด่านรถไฟอีกครั้งครับ เออทำไมภาคนี้เจอด่านนี้วะ ตรงนี้จะเป็นไฟบุกที่มากับปืน AKS-74 ครับ ไป ลุย ดีลูก เฮ้ย โอ้ย มีสองอีก โอเคลงครับ ตรงนี้มีตัว ไหน นี่พวกเรา ดีลูกครับ
We've neutralized objective Alpha.
ลบก่อน ดีลูกครับ เฮ้ย เห็นได้ไง เอ้ย ไม่ตาย เฮ้ย ดีลูกก่อน มีคนโดนระเบิด ไปครับ ลุยต่อ ยิงไปก่อน นำร่อง ยิงไปอีก ฮึบ ทางเดิม ดีลูกครับ โอเค ยึดได้ เรียบร้อย ไป ดันต่อ มีเสียงวิ่ง เฮ้ย จ้าเอ๋ตัวเอง ไป ไอหมอนี่กลับฐานใช้มีคนวิ่งมา เฮ้ย โอ้โห เกือบไม่โดนไอ้เชี่ย ไปต่อ เฮ้ย มีตัวฟรี อ่ะ มัน มัน มันตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว มันหนีแล้ว
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
เฮ้ย ดีลูกก่อน ไปต่อ มีเหรอ เฮ้ย ใครยิง เจอแล้ว หลบก่อน หลบ บนสะพาน เผื่อมี ไม่มีนะ มีเสียงข้างล่างวะ มีศัตรูวิ่งอยู่ข้างล่าง เอาควันหน่อยแล้วกัน มีอีก มันอยู่ข้างล่างวะ มันถูกเปิดเผย ลงไม่ได้ เฮ้ย sniper ยิงจากไหน ลงดีกว่ากู ฮึบ ไปละ โอเคดีลูก เดี๋ยวดันต่อครับ มีเสียงข้างหลังกำแพงเฮ้ย เชี่ยมาไงเนี่ย มันชุบกันว่ะ
Allied troops neutralizing objective Bravo.
เอ้ยยังชุบกันอยู่ ยังไม่โดนเว้ย โอเค บวกเลย
Artillery barrage ready.
เฮ้ยธนูใครเชี่ย มีเปล่า ธนูหายครับหลบกันดีลูก
Objective Bravo clear.
Strategic beacon ready to deploy.
เฮ้ยไม่ตายว่ะ ตรงนี้มีควันเดี๋ยวหายรอควันหายก่อน รอควันหายแป๊บนึง มีเสียงบนนี้ป่าวะ นอนทำไมเนี่ย ไปครับลุยต่อ ให้ชุบครับ
Secured Sector Bravo. Keep neutralizing all enemy forces.
มีเปล่า ไปข้างหลังมีตัว โอเคเคลียร์เหมือนจะเคลียร์ ตรงนี้มีตัวเฮ้ย ช่วยเพื่อนหน่อย มาแล้ว มาลุยกันต่อพวกเดี๋ยวเพิ่งรีบตุย ไปครับจุดสี่ รีบลุกให้พร้อม ผมไม่ไกลว่ะ โอ้โห ความไกลนี้ เอ็ม เจ็ดเก้าไม่ไงโอ้ยดีลูกก่อน เห็นนิดเดียวยิงไม่ได้เลยว่ะ ไปครับ เฮ้ยติดติด ฮึบ ฮึบ พันนำเลย เฮ้ย โผล่หัวมาหน่อยโผล่มาหน่อย ควันแม่ง ดีด้วย จ้าเอ๋เฮ้ย ถอยก่อน ดีรอเลื่อนดีครับ
Allied troops launching an assault on objective
รอเลื่อนดีเฮ้ยข้างบน ดีลูก เฮ้ย มีตัวป่ะ เฮ้ยไหน โอ้ไม่ได้เช็คมุมนี้ไอเวนเอ้ย เฮ้ยมึงไม่ตายได้ไง โอ้ยอย่าบัง อย่าบังไอเวนเอ้ย โอ้ยมึงจะบังทำไมวะ เวนเอ้ยเก็บของก่อน รถใครรถเพื่อนนะโอเคไปต่อ ไปครับ ทีสองลุย โอ้มีระยะไกลว่ะเฮ้ย เพื่อน เฮ้ย โอเค ทีสองน่าจะใกล้ยึดได้แล้ว เฮ้ยเกือบแล้วกู น่าจะอยู่ข้างล่าง
Charlie one is under attack.
ไม่ใช่
Objective Charlie two cleared. Stay frosty.
รอเลือดรีรอเลือดรีเลือดเราน้อย มีอีกรีลูกก่อน รีลูกครับ เฮ้ยทีหนึ่งโดนโดนยึดคืนว่ะ
Objective Charlie two is ours.
รีลูกครับ เก็บของด้วย ไปลุยต่อ จุดเอ้ย มองไม่เห็น ไปทีหนึ่ง โหไกลไป
eighty percent of our troops remain.
รถใครวะ
Continue to push.
ทางนี้แล้วกัน
The enemy has taken over objective Charlie
ไอ้พอมาตีหนึ่งตีสองก็ อุ้ยเข้าหัวสอง โคตรฟุก มีคนโดนเฮ้ย ข้างบนวะ อุ้ยรอดไปกู
Eliminate remaining enemy forces.
ดีด้วย หนีไปทางนู้นแล้ว ตายวะ โอเคเคลียร์นะไปครับ เหลือจุดดีจุดสุดท้าย ไป เฮ้ย ยังมีอยู่
Capture the last sector.
ข้างหลังมีอยู่นะช่างมันแล้วกัน ข้างล่างมีไหมมีวะ มีลูกครับ ข้างล่างจะเคลียร์นะ
Allied troops launching an assault on objective Delta one.
เฮ้ยไม่เคลียร์ ใครยิงธนู มีอีกมีอีก โดดเลยแล้วกัน โอเคเคลียร์ครับเอ้ย มีตัววิ่งมา โอ้ย ถอยก่อน มีเพื่อน ตรงไหนวะออกมันมานี่แล้วไอเวนโอ้ยโอ้ยไม่เห็น เฮ้ยตรงนี้ โอเค ไปต่อ โอเค
Strategic beacon ready to deploy.
ตรงนู้นมีตัวอยู่นะเอาดีหนึ่งให้เต็มเลยก่อน
We have taken objective Delta one.
ตายแล้วเหรอ
The enemy is attacking objective Delta one.
โอเคครับ ดีหนึ่งสำเร็จไปดีสอง นี่ไงขึ้นนี่เลย ไม่เจอใครวะ ครับขึ้นไม่ได้ครับ เฮ้ย ดีลูกอุ้ยอยู่ข้างหน้ามีนะหลบก่อน ไปต่อ หลบหน่อย
Objective Delta one is under attack.
ไปครับ
One objective left. You're almost there.
Guided missile ready.
อุ้ยหลบ ดีลูกครับ อืม missile เฮ้ย missile ดิวะ อืม
Request missile strike.
มา
Coordinates set.
missile พี่มาแล้วเมื่อกี้เห็นไกลๆ
Our forces are well prepared. Push forward.
โอเค missile มาแล้วครับ missile ของผมเองครับเฮ้ย กระโดดหลบ เย้
Smoke barrage ready.
กระโดดหลบ missile ตัวเอง ไปเอ้ย ใครวะ ฟึบ
Neutralized objective Delta two.
เฮ้ย ไอหมอนี่มาจากไหนดีลูก เอ้ยดีหนึ่ง อ่ะไอ้เหี้ยได้เฉยดีลูกก่อน
Guided missiles launched.
มีอีก โอเคครับ เฮ้ย ไม่ชุบ เฮ้ย โอเค มีปืนเอ้ย ไอ้เหี้ยมันตามเข้ามายัดคานดูเลยกู โอ้ย เฮ้ย หนึ่งขา คนวิ่งมา โอ้ย โดนตะแกนว่ะ เฮ้ย กลับ กลับกลับกลับ
Artillery barrage ready.
มีลูก
Victory in sight. They can't hold much longer.
เฮ้ย ไปครับ เมื่อกี้เหมือนศัตรูมาทางนี้เยอะ นั่นไง สองสามตัว แต่มันไกลว่ะ ไม่ยิงดีกว่า เรายึดแถวนี้เอาดีกว่า ไหนวะ มีอีกนะ
Strategic beacon ready to deploy.
ดูครับ โอ้ย ขวามา
We've neutralized objective Delta two.
โอ้โห มีสองตัว วาง วางตัวเกิดแล้วกัน ให้ทีมมาเกิด ให้ทีมมาเกิด ใครวิ่งวะ
Strategic beacon deployed.
อุ้ย มีอีก
Smoke barrage ready.
Objective Delta two has fallen into enemy hands.
ไม่เห็นวะ กลับทางเดิม เดินดีแล้ว ปั่นอยู่วะ โอ้ย เชี่ยเกือบตายกู โอเค
fifty percent Allied troop force left. We must pick up the pace. Roger that. Artillery barrage incoming.
ฮึบ เด้งมา เฮ้ย หลบก่อน เชี่ยไม่เห็นวะ ใครวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย มาจากไหน ไม่ได้
We're halfway there. Victory is near.
ไม่ตายวะ ไอ้เหี้ยที่มันปล่อยไม่ตายถอย ไอ้เหี้ยออกออกออกเออตายก็ได้ เฮ้ยไม่ไม่ตายไอ้ตัวนี้ เฮ้ยมีเคไม่ค่อยนิ่ง มา
Objective Delta one is under attack.
โอ้ยโดนโดนโดนไอ้สัตว์เอ้ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
เอ้าตาย ข้างล่างมีไหม ไม่มีนะดีด้วยกัน เฮ้ย เชี่ย ถอยก่อน ขึ้นใหม่ๆ ดีลูกครับ เฮ้ยใครอะ รถมาวะ
Artillery barrage ready.
ยังเหรอ ไม่หมดอีกนะ
Objective Delta one is ours.
โอ้ยเกือบตายกู โอ้ยโดนรถถังไอ้สัส
Objective Delta one is under attack.
โอ้ยเกือบตายกู
Strategic beacon deployed.
ไม่เห็นวะ
We've neutralized Objective Delta two.
หลบ มา
Prepare for the enemy counter.
เอาได้ด้วย ดักมาหน่อย โอ้ยโดนเลยวะ รถถังใครรถถังเพื่อน โอ้โหไม่ตายหมอ หมอครับเอาเรื่องดีหนึ่งอะไรวะน่ะ
I'm here!
เออเพื่อนช่วยหน่อย พอมาดีสองกันดีหนึ่งก็ทิ้งกันเลยอะไรวะ เกิด
Objective Delta two is ours. Buck up.
โอเค เกียร์เกือบตาย ถอยก่อนเออดีหนึ่งเสียแกอะไรวะ
Objective Delta two is under attack.
แม่งเอ้ย ไปทีหนึ่ง
Smoke screen incoming.
เกิดจากตรงไหนวะ เบิร์ดใคร โอเค ไอหมอนี่เอง
We're running out of troops. Fighting
ไปไปที่สองครับ
is the only way to survive.
อ๋อที่หนึ่งมาทางอุโมงค์กันป่ะ ที่หนึ่งน่าจะใกล้แล้ว ไปที่สองก่อน เอา เอาเป็นแถวนี้ แถวนี้แล้วกัน อืมจะได้โดน
Request artillery barrage on coordinates.
ทั่วถึง air strike ครับ air strike
Roger that. Artillery barrage incoming.
เก็บกระสุน ไปกี่เพียบเลย กี่ลูก เออ รถจัดการหน่อย เฮ้ย เอ้าเหี้ย เฮ้ย กี่ลูกดีกว่า แม่งเยอะ air strike ได้ผล
The enemy has secured objective Delta two. Allocate troops accordingly.
กี่ลูกครับ air strike ได้ผล กี่ลูก กี่ลูก ข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่าแล้ว
One objective left. You're almost there.
เฮ้ย
Failed to break through enemy defense.
โอ้โหแม่งเอ้
Fall back.
ย ไอ้ดีไปไหนหมด เฮ้ย อ้าวไม่เป็นไร มาดูผลประกอบการกันครับวันนี้ ไม่ใช่ทีมเราด้วยว่ะ โอ้แต่วันนี้ที่หนึ่งนะ โอ้โห วันนี้จัดไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง คิว ตายไปสิบสองครับ แอสที่สามเจ็ด เอ่อ ช่วยศูนย์ ระเบิดรถศูนย์ ยึดธงสามแปด อันสุดท้ายยี่แปด ตามนั้น